จำนวนเดือนนำส่งเพื่อได้เงินจากประกันสังคม สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมสราวุธชัยดี และหลายคนมีความสงสัยนะครับว่าเราต้องส่งเงินให้กับประกันสังคมนานแค่ไหน เราถึงจะได้เงินจากประกันสังคม จริงๆแล้วเนี่ย แค่ส่งอย่างเดียวเราไม่มีสิทธิ์ได้นะครับ ต้องประสบเหตุ ต้องมีเหตุครับถึงจะได้ ไม่ใช่ว่าแค่ส่งส่งส่งไป เดี๋ยวก็ได้เงินเอง ไม่ใช่แบบนั้นนะ มันต้องมีเหตุนะครับ และเหตุเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เหตุเดียว มันมีอยู่ 7 เหตุด้วยกัน แต่ละเหตุก็เงื่อนไขแตกต่างกันนะครับทำไมจึงบอกว่ามี 7 เหตุ ก็เนื่องด้วยความคุ้มครองของประกันสังคมมีถึง 7 กรณี แต่ละกรณีเงื่อนไขก็ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ก็ต้องประสบกับเหตุนั้น แต่ว่าคลิปเนี้ยเราพูดถึงจำนวนเดือนนะครับ นอกจากประสบเหตุแล้วเนี่ย การนำส่งต้องส่งกี่เดือนนะครับ เริ่มจากเหตุแรกครับ นั่นคือการตาย ก็คือกรณีตายนั่นเองนะครับ แน่นอนครับ จะใช้สิทธิ์ตัวนี้ได้ไม่ใช่แค่ว่าส่งเงินไป เดี๋ยวก็ได้เงินกรณีตาย ถ้าเราไม่ตายเราก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งไม่ต้องอยากได้หรอกครับ ไม่ได้อะดีแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่เคยนำส่งเลยแน่นอนครับ ก็ไม่ได้ ซึ่งกรณีนี้ครับนำส่งเพียงแค่ 1 เดือน ก็คุ้มครองแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ 1 เดือนแล้วจบเลยนะครับ 1 เดือนภายใน 6 เดือน หมายความว่าถ้านับย้อนกลับไป 6 เดือน เรามีการนำส่ง 1 เดือนไหม ถ้ามีก็ใช้ได้นะครับ กรณีนี้ถ้าจะให้อธิบายอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดว่าอะไรคือ 1 เดือนใน 6 เดือน เดี๋ยวกรณีที่จำนวนเดือนเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ จะเห็นได้ชัดมากขึ้นครับ มาที่กรณีนี้เลยครับ นั่นคือกรณีเจ็บป่วย กรณีเจ็บป่วยเนี่ยนอกจากเราจะใช้บริการรักษาพยาบาลจากประกันสังคม ซึ่งเราไม่ต้องจ่ายเงินแล้วเนี่ย เรายังมีโอกาสที่จะได้เงินจากกรณีนี้ด้วยนะครับ ก็คือการเจ็บป่วยของเราเนี่ยทำให้เราไม่สามารถไปทำงานได้ เราต้องลางาน เมื่อลางานเนี่ยนายจ้างก็ต้องจ่ายในขณะที่เราลาไม่เกิน 30 วันสำหรับการลาป่วยนะครับ ถ้าเกิน 30 วันไปแล้ว นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าจ้างสำหรับการลาป่วย เราก็สามารถเบิกเงินจากกรณีนี้ได้นะครับ เป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ แต่เงื่อนไขนะครับ ก็ต้องมีการนำส่ง 3 เดือนภายใน 15 เดือนนะครับ อันนี้รวมไปถึงสิทธิการรักษาพยาบาลด้วยนะครับ คือทั้งหมดของกรณีนี้นั่นแหละ ทั้งรักษาพยาบาล ทั้งเงินทดแทนการขาดรายได้ ต้องนำส่ง 3 เดือนภายใน 15 เดือน 3 เดือนเนี่ยจะอธิบายได้ชัดเจนมากกว่า 1 เดือน เพราะว่า 1 เดือนเนี่ยแค่ส่งมันก็ 1 เดือน แต่ว่า 3 เดือนเนี่ยแค่ส่ง 1 เดือน มันยังไม่ถึง 3 ใช่ไหมครับ ส่ง 1 มันก็คือ 1 ต้องส่ง 3 เดือน แต่คราวนี้ไม่ใช่ 3 เดือนเฉยๆ แต่เป็น 3 เดือนใน 15 เดือน ความหมายก็คือ 15 เดือนที่ผ่านมา เรานำส่ง3เดือนไหม แน่นอนครับถ้าเราเพิ่งจะทำงานครั้งแรก15เดือนที่ผ่านมายังไงก็ไม่มีการนำส่งแม้แต่เดือนเดียวอยู่แล้ว เราเพิ่งจะเริ่มงานเดือนแรกการนำส่งก็คือค่าจ้างออกเดือนแรกนั่นคือนำส่งเดือนแรกนะครับถ้าส่ง3เดือนก็จะใช้สิทธิ์ได้แต่คราวนี้ครับบางคน มีการออกจากงานแล้วไปเข้างานใหม่สมมติทำงานที่นี่ได้1เดือน แล้วก็ออกเดือนหน้าไปเริ่มที่ใหม่แล้ว เดือนที่ผ่านมาส่งไป1เดือนเริ่มงานใหม่ ก็บวกเพิ่มขึ้นไปเป็น2เดือนคราวนี้ครับ2เดือนเนี้ยของบริษัทเก่ากับบริษัทใหม่มันอยู่ใน15เดือนไหมถ้าอยู่ใน15เดือนนับรวมกันครับ ก็เป็น2เดือนส่งอีก1เดือนก็เป็น3แต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนบริษัทใหม่ครับส่งบริษัทนี้1เดือนแล้วเว้นไป18เดือนนะครับเว้นไป18เดือนแล้วเริ่มงานใหม่แน่นอนครับ15เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เท่ากับว่าเราไม่ได้นำส่งเลยเพราะว่าเว้นไป18เดือนมันเกิน15เดือน ที่นำส่ง1เดือนนั้นถูกลบหายไปแล้วนะครับเราต้องเริ่มนับ1ใหม่สำหรับกรณีนี้นะครับสำหรับกรณีนี้เท่านั้นนะครับยังไม่รวมกรณีอื่นเพราะกรณีอื่นอย่างที่บอกครับเงื่อนไขแตกต่างกัน กรณีต่อมาครับ ทุพพลภาพตัวเลขเท่ากันครับ3เดือนภายใน15เดือนไปอย่างรวดเร็วนะครับกรณีคลอดบุตรครับ5เดือนภายใน15เดือน กรณีว่างงาน6เดือนภายใน15เดือนกรณีสงเคราะห์บุตร12เดือนภายใน36เดือน ทุกกรณีที่กล่าวมาครับ มีเงินให้กับเราหมดเลยถ้าเรา ประสบเหตุนะครับครบ7กรณีหรือยัง ยังไม่ครบสิ เหลืออีก1กรณี อีก1กรณีเนี่ยในกฎหมายไม่ได้เขียนเอาไว้เหมือนกรณีอื่นๆนะครับคือกรณีอื่นๆก็จะมีกี่เดือนภายในกี่เดือนนะครับซึ่งหลายๆคนก็อยากให้ผมอธิบายให้มันเป็น pattern เดียวกันนะครับแต่กฎหมายไม่ได้เขียนเอาไว้แล้วทำยังไงถึงจะอธิบายเป็น pattern เดียวกันว่ากี่เดือนภายในกี่เดือน ผมเรียบเรียงมาแล้วครับนั่นคือกรณีชราภาพครับ1เดือนภายในตลอดชีวิต ชราภาพเป็นกรณีเดียวครับที่นำส่งไปแล้วสถิติจะไม่มีการถูกลบ ไม่ต้องเริ่มใหม่จนกว่าจะมีการใช้สิทธิ์ครับถ้าตราบใดที่ยังไม่ใช้สิทธิ์ สถิติ ก็ยังคงอยู่แบบนั้นนะครับไม่มี ภายใน15เดือนภายใน36เดือนภายใน7ปี10ปีอะไรไม่มีนะครับก็คือ1เดือนคุณก็เก็บสถิติ1เดือนนั้นไว้ได้ตลอดชีวิตเลยถ้าเผื่อว่ามีการ กลับมาเป็นผู้ประกันตนอีกก็บวกเพิ่มเข้าไปก็เป็น2เดือนแม้ว่าจะห่างกัน20ปี30ปี ก็นับรวมกันนะครับนี่คือกรณี ชราภาพนะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับไม่ใช่ว่าเราส่ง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 ไปแล้วเราจะใช้สิทธิ์ได้เลยทุกกรณีต้องเกิดเหตุนะครับกรณีตายก็ต้องตายกรณีเจ็บป่วยก็ต้องมีการเจ็บป่วยจนขาดรายได้นะครับทุพพลภาพก็ต้องทุพพลภาพ กรณีคลอดบุตรก็ต้องมีการคลอดบุตรนะครับว่างงานก็ต้องตกงานสงเคราะห์บุตรก็ต้องมีบุตรตั้งแต่แรกเกิด แต่อายุไม่ถึง 6 ปีนะครับชราภาพก็ต้องชราภาพแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนนะครับอันนี้คือเงื่อนไขนะครับซึ่งชราภาพเนี่ย มันยังไม่จบแค่นี้นะครับ บางคนอาจจะนึกสงสัยครับเห็น1ตัวเลขนั่นคือ180เดือน แล้วก็เป็นกังวลครับว่าจะต้องนำส่ง180เดือนหรือเปล่าถ้าไม่ถึงเนี่ยสถิติถูกลบหรือเปล่า ก็อย่างที่ขึ้นให้ดูครับ1เดือนก็พอแล้วสถิติไม่ถูกลบครับ จะกี่เดือนก็อยู่เท่านั้นแต่ว่าจำนวนเดือน แต่ละช่วงเนี่ยมันมีผลแตกต่างกันนะครับผมขออธิบาย ขยายความกรณีชราภาพในเรื่องของจำนวนเดือนที่นำส่งนะครับ จะมีอยู่3ขั้นด้วยกันนะครับน้อยสุดก็คือ1เดือนถึง11เดือนนะครับต่อมาก็เป็น12ถึง179แล้วก็180เดือนขึ้นไปซึ่งมันมีความแตกต่างกันดังนี้ครับ นำส่ง1เดือนแต่ไม่ถึง12เดือนก็คือ1ถึง11เดือนนะครับ ถ้าไปใช้สิทธิ์กรณีชราภาพจะได้รับเงินชราภาพเป็นบำเหน็จซึ่งคำนวณมาจาก ส่วนของผู้ประกันตนเท่านั้นไม่มีส่วนของนายจ้างนะครับแต่ถ้าเป็น12เดือนถึง179เดือน จะมีส่วนของนายจ้างด้วยนะครับและ180เดือนขึ้นไป จะไม่เกี่ยวกับเงินสะสมแล้วจะเป็นบำนาญนั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องของจำนวนเดือนที่เรานำส่งไปเพื่อที่เราจะได้เงินจากประกันสังคมซึ่งเงินจากประกันสังคมมีทั้งหมด7กรณีด้วยกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ